สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพามาหยอดข้าวนะครับ ที่ตำบลอาราชควายอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นช่วงฤดูการทำนาพอดีนะครับเริ่มต้นฤดูการทำนาพอดีนะครับ ฝนก็ตก สองสามวันแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้น้ำเท่าไหร่ ก็เลยมาหยอดข้าวก่อนนะครับนี่ ไถแล้วนะครับแล้วก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยขุดหลุมเพื่อจะหยอดข้าวนะครับ นี่นะครับ
ประหยัดงบประมาณ
เพื่อประหยัดงบประมาณในการทำนานะครับ
จ้างวันละสี่ร้อยถอนกล้าอีกแต่ว่า
ครับ นะครับ ขุดหลุมก่อนนะครับกันแรกขุดหลุม แล้วก็เอาข้าวมาหยอดหยอดแล้วก็ เอาคาดนะครับมาเจียกบนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ หลับแบบนี้นะครับ นี่คือเจียกบเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขุดหลุมก่อนนะครับ พอดีบรรยากาศพอดีพอดีนะครับเย็นสบายสบายนะครับ นะครับ สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีแล้วนะครับเย็นสบายนะครับแดดไม่ร้อนนะครับ นะครับพอขุดหลุมเสร็จก็จะ เอา ข้าวเปลือกนะครับ นะครับข้าวเปลือกมาหยอดตามหลุมนะครับ หยอดตามหลุม หยอดตามหลุมให้ครบทุกหลุมนะครับ ก่อนที่จะเอาคาดมา
เด้มาถ่ายในหลุมนี่เลยลูกพี่
เจียดินกบนะครับ
เฮ้ยถ่ายในหลุมนี่เด้
เออนั่นแหละ
หลุมที่ยอดเขานี่ ปันจับมือเม็ดดิ
อืม
เป๊ะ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 
เป๊ะเป๊ะเร็ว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 
พุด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 
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
อาหารตรงไปพุดพุด
อืม ทักชักช้า บิดพื้นยี่สิบ เร็วเร็วไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไม่ท้อ
กระ
อดทน
กระดูกสันหลังของชาติ หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้า ชาวนาไทย ฝนไม่ตกก็ยังทำนาได้นี่แหละอัจฉริยะเมืองไทย เพื่อผลิตข้าวให้คนไทยกิน ครับสู้นะครับเหนื่อยแค่ไหนก็สู้นะครับ เพื่อปลูกข้าวให้คนกิน
หยุดหยุด เชฟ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 
จวดจวดจวด
เชฟเชฟเชฟ
จวดจาดจวดจาด ให้ครบทุกหลุมนะครับ หลุมละสามสี่เมตร ห้าเมตรก็เฉลี่ยกันไปนะครับไม่แน่นอนนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ เผื่อตายเผื่อเกิดนะครับต้อง ทำตามความเหมาะสมนะครับ น้อยบ้างมากบ้างนะครับ
อย่าให้มันโล่ได้ดิ
เพื่อเพื่อมันตายน้ำได้ไหมล่ะจะใส่จำกัดไหลเกิดมันตายนะ ต้องเพื่อไปยักหาหกเมตรได้ไหมต่อหลุม
โอ้มันเกินอยู่แล้ว
ไอ้นั่นแหละมันเกินเลย
เกินอยู่แล้ว
เกินดีกว่าขาด นะครับเกินดีกว่าขาดนะครับ
เกินเกินเกิน
นะครับ
อ้าวจบภารกิจครับตัวนี้
ฝนไม่ตกก็ทำนาได้นะครับนี่แหละคนไทย
เอาเหลืออีกหน่อยนึง
อ่าแล้วก็คาดกบนะครับตัวนี้ เอาคาดมา
มาจะถ่ายคนคาด
ใส่คาดเอ่ะ คาดเลยคาดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ลูกพี่เอาคาดไปไหน
พูดพูดพูด
โอ้ย
เอาคาดมาคาด นะครับคาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับคาดกบนะครับก็จะเป็นรอยคาดนะครับคาดกบเมล็ดข้าวนะครับ เพื่อ ไม่ให้ถูกแดด นะครับหรือว่ามีนกมีอะไรมากินนะครับเราต้องคาดเอาดินปกไว้นะครับ ดินปกเมล็ดข้าวไว้นะครับพอฝนตกมามันก็จะเมล็ดข้าวก็จะงอกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นต้นข้าวนะครับ เขียวขจีนะครับต่อไปในอนาคตนะครับ ครับนี่ครับกำลังคาดนะครับหลังจากหยอดข้าวเสร็จนะครับคาดนะครับ คาดคาดเขี่ยดินกบนะครับ ธรรมดานะครับ basic นะครับแบบ basic ครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ คาด วกไปวนมานะครับจนกว่าจะ ครบทุกหลุมนะครับ กบให้ครบทุกหลุมนะครับ นะครับเพื่อป้องกันหนูป้องกันนกมากินเมล็ดข้าวนะครับแล้วก็ป้องกันแสงแดดนะครับ นะครับกบดินไว้ให้มีความชุ่มชื้นนะครับเมล็ดข้าวจะมีความชุ่มชื้นพอฝนตกมาก็จะ งอกขึ้นมานะครับ ครับคาดกบนะครับ ครับดูนะครับ ดูรอยคาดกบนะครับครับเป็นราบเรียบแบบนี้นะครับ เจียให้ดิน กบเมล็ดข้าวเสมอกันนะครับให้ดูสวยงามนะครับ ให้ดูราบเรียบสวยงาม
ออก
นะครับคือพิธี ทำนาของชาวจังหวัดนครพนมนะครับ
ใครจะใช้ก็ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ
คนฝั่งโขง คนฝั่งโขงนะครับ
ไม่หวงลิขสิทธิ์ ประหยัดต้นทุน คุณไม่ต้องไปจ้าง
นะครับ ไม่ใช่เหมือนไทยอุดรนะครับไทยนครนะครับไทยนครพนมนะครับ
คนถอนกล้า โอ้หลุมนี้บ่มี มาแล้วบ่น้องเฮา
ยังยัง ครับ กว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดนะครับลำบากแค่ไหนนะครับ กว่าจะผลิตข้าวให้คนได้กินกันทั่วประเทศทั่วโลกนะครับก็ลำบากนะครับ เหงื่อตกยางออกนะครับ
โอ้หลุมนี้บ่มี
ใส่ให้ครบทุกหลุมนะครับ นะครับ นะครับนี่มันหกไร่เจ็ดไร่นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวทำต่อไปนะครับใน วันพรุ่งนี้นะครับ แต่ไถเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ขุดหลุมหยอดนะครับแล้วก็คาดกบเหมือนเดิมนะครับงานอย่างที่ทำนี่นะครับ ทำเรื่อยๆจนกว่าจะครบ นะครับทุกไร่นะครับประมาณหกเจ็ดไร่นะครับ
อ้าวใกล้ละ
อ่าใกล้ความสำเร็จแล้วนะครับ
เหลือหน่อยนึง
อ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ